แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา อย่าเอาแต่หึงไปเลยเมียจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม วันนี้มาพบกับจงลงเล่ ใน อี พี ที่สิบสอง เราวันนี้เราจะมารังสรรค์เมนู เมนูอะไรครับ บังวีบ
เป็นเมนูที่สุดยอดอร่อยมากคือข้าวมันเป็ดครับ
วันนี้ใน อี พี นี้ มีสมาชิกเพิ่มมาใหม่อีกหนึ่งคนชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับผมเจอเบิ้ลครับอยู่จังหวัดตรังอำเภอปาเลียนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้องครับชื่ออะไรครับพี่เบ้า
จะเอ เจอวีมครับมาจากสตูล
สตูลตำบลไรอ่ะ
สเตยสเตย
โยคนโดนครับสำเนียงไม่เหมือนใครแต่โดดเด่น
สมาชิกคนต่อไป
ครับสวัสดีครับผม เอนักคอนนะครับบ้านอยู่อำเภอเมืองครับไม่มีอะไรมากแค่ว่า จริงใจครับ
ต่อไปครับชื่ออะไรครับพี่เบ้า
สวัสดีครับผมชื่อกดบ้านอยู่นาโคนครับไม่โล่แต่น่ารักครับ
หมอหลงเล็ก
ส่วนผม เด่น ทุราชครับผมบ้านอยู่บ้านรองครับจุ๊บจุ๊บ เชิญรับชมกันตอนวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ เชิญครับผม
ปืนยิง
เออหนักโรงงาน
เออ
ผมเป็นเลยอยู่บ้าน
เลยยี่กันคนหนึ่งเขาไอ้กีเชียด
เม็ดตายเม็ดนุ่มจริงแต่บินอยู่นานเลย
กีเชียดไม่ทราบนี่ก็ บอกคนเฉียดเป็ดไม่ทราบที่ไหนบ้าง นี่ นี่ ตรงนี้อะไรแต่ว่าไม้พื้นดังพื้นในทำงานเลย มันเจ้าอยู่ เล่นเล่นอยู่
เกเกอยู่กับเกมคนเล่นเกมมาจับเป้ก็มา
มัน
แล้วก็ไป ไปอัดเยอะอยู่
อืมมันอย่าป้อน เฮ้ย
ไอ้หน่อยนี่ไป
ไอ้นี่ก็ไป
เอออีกคนน่ะ
ไอ้แม็ก
ทำไรเด่น
ต้ม ต้มข้าวมันให้เด็กนิดสิครับ
ทำข้าวมันเป็ดวันนี้นะ
ครับผม
นี่ชิ้นน้ำเบื่อได้นี่
ต้นกุ้นหายครับผม หัวต้นจุ่ม
ไม่ดราม่านะครับ
มันจะก้าวหายครับ
เราทำเผื่อ กินอาหารนะครับไม่ดราม่านะครับ
โอ้ อืม อืม อย่าไม่ไหวรุ่นเลย อืมมัน ใส่ปลาบับเวน ตุ้งมือ มันมาวิกเลย
วัวก็อย่าทิ้งนะ
ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
โหดด้วยเดี๋ยววัว
มัน
กับกาบกับกาบกับกาบกาบกาบ
น้ำมันน้อยไปนิดนึง ได้แต่ว่า ตรงตีปล้องเนาะ
เดี๋ยวทั้งใต้คลิป
ช่อง YouTube ของน้องเล่ นี่ ครับ แรงครับผม ป่วยอ่อนจัง เด็กทั้งหมดแน่
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการมกเอาข้นอ่อนออกนะครับ
คนอ่อนครับผม เล่นคนอ่อนครับผม
เรื่องเป็ดๆไว้ใจเด่นครับ จบกับเรื่องเป็ด
อืม มีดกลมจัง กลมจัง อืมนี่ครับ นี่คือซาบมันนะครับผม ซาบมาร์กแต่ว่ามันเป็นเครื่องสำอางสัตว์ เครื่องสำอางของ
สุดท้ายก็ต้องย้ายตีใต้ตำนะครับเพราะว่า ฝนตก
ตัวกับผม
อ่ะเครื่องที่เราใช้ในน้ำซุปใช้ได้มั้งเด่น
เฮ้ยครับผม
รากผักชี
รักปักชี แล้วก็ว่าเทียบ
ใช้ในการต้มเป็ดนะครับใส่เกลือรากผักชีแล้วก็กระเทียม อ่ะใส่เลย
ใส่เลย
แอดแอดแอด
หมดเลย
แอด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 
อ่ะใส่เป็ดลงไปเลยครับ
ลงมาเลย
เลยทะเล
สไลด์ลงมาเลย
สไลด์ผับอ้วยดีผับอ้วยดีเบาเลยนะ ทุกวันในข้างล่าง
นี่นะตาตาตาอะไรนั้น
นี่เนื้อเนื้อมันบ้า
อ่ะเชฟ
เนื้อหนังจุ้งละ
ใช้ใช้เวลากี่นาทีได้เชฟต้มเป็ดนี่
ชั่วโมงครึ่งครับผม
บานะนี่ก็บอกถุงลุงเจอเจอนั่น
บอกมา
ไอ้ปอนุ่มๆ
นะ
นุ่มเนื้อ
ชั่วโมงครึ่งนี้ถ้าไม่เปื่อยก็เราต้มเปิมแล้วนะ
ครับผม
แต่ยังไม่เพื่อนก็ใช้เวลาเพิ่มอีกนิดนึง
เราไม่มีสูตรนะครับนี่ทำแบบว่า
มัวมัว
ตามความรู้ความเข้าใจของ
ผู้กองตามรถ
ของเชฟเด่น
ครับ
เรื่องว่าชุดนี้ไม่มียาน้ำต้มอะไรนะ
มัวมัวเดี๋ยวก็รอเองครับ
ผมว่าไม่มีครับ
อะไรนะ ติดแล้วครับ
สั้นไปติดหนึ่ง สั้นไปติดหนึ่ง
กรอบลงไปเลย
นะ
กรอบลงไปเลย
สั้นไปนิดหนึ่งปื้อไหม ไม่ปื้อเดี๋ยวไปช่วย อืมมันมัน
โอ้ยกองขึ้น
อะไรเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าวิน อืม เด็ดตรงกลางครับผม ได้ไหม
ลืมอ่ะ
หลังซ่านในสะอาดนะครับหลังสัก สองสามน้ำ ก่อนนี้เอาไป หุงนะครับ อันนี้เราจะเคี่ยวนั่งเป็ดหรือว่ามันเป็ดก่อนใช่ไหม
นั่งนั่งเป็ดครับ
นั่ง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 
มันชุดชื่อ
ตามตามด้วยกระเทียม สับนะครับ
ลงไปเลยครับ
หอมเลยยัง
ห้องเดียวผม ห้องเดียวห้องเดียว
เราก็ใส่ขิงตามลงไป ปัดไอ้ขี้นมของขิงขึ้น สักนิด ใจตำแบบว่าตำเหมือนข้าวมันไก่นะครับ วิธีการหุงข้าว ใส่ข้าวสารลงไปเลยครับทีนี้ ข้าวสารนี่ก็ต้องล้าง สักน้ำสองน้ำ เดี๋ยวเตะจบเลยครับ ใส่ข้าวสารลงไปคั่วเทลงไปเลยบุ่มเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไหม้ ได้ปัดนะทีนี้ ปัดให้น้ำมันเกลือบข้าวไปเลย ปัดให้พอน้ำมันเกลือบข้าวนะครับ ข้าวมันจะได้อม นี่มาตักน้ำซุปเป็ด พาไปหุงข้าวนะครับ เราใช้น้ำซุปในการหุงนะครับ เทลงเลยก็ได้เทลงยกหม้อเทเลย ทำให้พอเดี๋ยวไปตักไหม
หนึ่งสองสาม
กรองยับมองหม้อติดไอ้น้ำ
ข้าวมัน ข้าวมันเป็ด ไม่ดิบแน่นอนครับ
ถ้าใครจบแบบว่าข้าวเค็มๆก็สามารถเติมเกลือลงไปได้นะครับ แต่แต่รสจัดเอาตามจบเลยครับ จบไปได้ใส่กัน รสจัดแบบไหนก็ใส่ลงไปเลย ข้าวของเราก็เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะครับประมาณ เอาเยี่ยมดีครับผมว่าไม่รู้กี่นาทีเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูกันนะครับ
ครับ ตอนนี้มาสัมผัสน้องไม้ครับในจุดมีน้องไม้เพิ่มไหมหนึ่งคน คือว่าอยู่บ้านทำไรบ้างเบิ้ล
คือแต่แต่ก่อนก็คือไม่ได้ทำอะไรก็ช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้านก็คือว่า
ก่อนมานี่
อยากจะมารู้ว่าโรงเรียนท่านเออมาเป็นทหารพรานนี่เป็นยังไงก็เลยว่า ฝึกฝึกซ้อมตัวเองมาเพื่อจะเข้ามา เป็นทหารพราน แล้วก็คือว่าพอได้ก้าวมาเป็นทหารพรานแล้วคือว่ารู้สึกดีคือว่าได้รู้จักปีปีแล้วก็เพื่อนเพื่อนต่างถิ่นครับ แล้ว
อยากไหมอยากไหมเข้ามา
ก็ก้าวมาถ้าเราฟิตซ้อมตัวเองก็มันไม่ได้
ชอบอยาก
อยากสักเท่าใดครับ
อืม
แล้ว
แล้วฝึกที่ไหนนี่รุ่นไหน
แล้วฝึกรุ่น รุ่นเซกับฝึกเตโคราชครับโรงเรียนทหารพรานครับ
อืม กว่าตึงไรกว่าน้องๆคนที่อยากเป็นบ้างไหม
กวากตึง กวากตึงน้องๆเทว่าอยากเป็นครับคือว่ามันไม่ได้อยากเลยครับถ้าน้องๆอยากจะเป็นจริงๆแล้วก็คือว่า ไอ คือว่าฝึกฝึกซ้อมตัวเองเพื่อว่าจะได้ มาสอบแข่งขันกันครับ
กว่าตึงน้องๆนะครับที่อยากเป็นทหารพราน คือพวกเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องครับผม
ครับ
อบอุ่นครับอยู่เหมือนอยู่บ้าน
ครับ ครับ
สบายครับสบาย
คือสวัสดิการไรของทหารพรานมันก็ดีครับแล้วก็ผู้บังคับบัญชาเลยก็คือว่าเป็นกันเองคือได้ย่างกับลูกน้องดีกับลูกน้องครับ คือว่า
ทหารพรานครับไม่มีได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับผม
ครับคนที่บ้านก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
คนที่บ้านก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับ
ลูกหลานสบายดีครับผม
อย่างนี้บายบายครับ
กิน
คือว่าผู้บังคับบัญชาทุกคนก็คือว่าดีครับ ทุกทุกคนครับ คือว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดครับไม่กับโกงใจไม่บายใจได้คือปรึกษาได้ครับคือผู้บังคับบัญชาของเราจะให้คำปรึกษาเออได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเครียดหรือเรื่องอะไรครับจะ มีคำปรึกษาได้ตลอดครับ
อยากให้คุณรู้อยากให้คุณลองมาเป็นทหารพรานเหมือนพวกผมดูครับผม
ข้าวเราก็ดีดเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมา ดูกันว่ามัน จะสุกหรือว่าดิบโอเคเอาบังเปิด
โอ้โห
อืม
หอม
ข้าวก็ พอดีเลยนะครับ สวย หอม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ
กันตอนนี้มาดูกัน ทำน้ำจิ้มครับเครื่องปรุงมีได้มั่ง
ได้ไม่อยากพ้นทำเป็นชมมือหรอก
มาเล่นครับ หนึ่งขิงครับผม สอง
ดังหลังผมรับไป
หัวเทียม สามลูกเป็ดสุราษฎร์เรียกลูกเป็ด สี่เกลือ ห้าซีอิ๊วขาว หกน้ำปลาเจ็ดเต้าเจี้ยวแปด น้ำส้มสายชู เก้าซีอิ๊วดำครับผม สิบน้ำตาลสิบเอ็ด ผงชูรส แล้วก็สิบสองลูเน่า ส้มเน่า มีเท่านี้เลย ไปทำกันเลยครับ อย่าวิ่งเลย
เนี่ยเป็นแบบนี้เป็นนอน
ก็เรียนหรือเปล่าโอ้ย ขณะนี้ น้ำจิ้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เด็ดไหมเด็ดไหม
ให้ตายเถอะพระเจ้า อร่อยอะไรอย่างนี้
ปานไหม
ป้านป้าน เยี่ยม
เด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดโจจานเลย
เด็ดเอาจานมาเลย
หมูก้านเละเตียน
ความร้อน
ในความนิ่มความนิ่มความปลุยเลยใช่ไหมเนื้อ
เบา อืม ดะเอ้ย
เนื้อเนียมๆนะเนื้อเป็ดเนียมๆอ่ะ
นิ่มๆครับเอ้ยปุ๊ดกับป้อม เจ้าครับวันนี้เมนูข้าวมันเป็ดของเรา เราจะมาทำการชิมกันครับว่าร่อยไม่ร่อย
ยืนยันยืนยันเลย
เละเตี้ย
อืม
เหมือนร้านเลยเละ
อืมนี่ไงก็เร็ว อืม กวนกวนกวน
อืม
กวนนินกวน
กวนจัง
นี่กวนไปเลยสาว
ชิมครับผม วันนี้จะชิมกันนะครับ ร่อยไม่ร่อย
เด็ดไม่เด็ดอืม เด็ดมาก
อร่อย
นะ
ร่อยบ้า ร้านก็ร้านนะมัน
สุดดูนะ
เด็ด
สุดดูนะ อืม เยี่ยม เด็ดใครไม่ได้กินมันจะเสียใจ
เลยหน้าตาเร็ว หน้าว่าสุดยอด
กินว่าเหนื่อย ต่ำกว่าโจ้ใช่ไหม
ไม่ธรรมดาเป็นเดี๋ยวนี้
รอยไหม
ร้อย
รอยไหม
ร้อย
รอยไหม
ร้อย
ร้อย ร้อยร้อยร้อย
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
กินเนื้อเป็ดมั่งก็ได้ กินไปเลยเน้นๆเป็ดนมไม้
อืมโอ้ยครับ
โนปักตะกำกันโนปักตะกำกัน
สุดยอด
ครับสำหรับวันนี้เมนูข้าวมันเป็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทำการกินก่อนไม่ไหวแล้วเหนื่อย แต่ก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผมทำคลิปต่อไปอยากให้ผมผมทำเมนูได้คอมเมนต์มาได้เลยครับ ช่องลองเล่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย